อย่างคนแรกเนี่ยนะครับชื่อน้องที เป็นนักศึกษาที่มาจากรัฐยะโฮของมาเลเซีย ซึ่งอยู่ทางใต้สุดติดกับสิงคโปร์ เขาเลือกเรียนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา และเลือกเรียนภาษาไทยด้วยนะครับ จึงสามารถพูดไทยได้คล่องเลยทีเดียว
แล้วนี่ทีเนี่ยเรียนภาษาไทยมานานหรือยังเพราะว่าเห็นเมื่อกี้พูดด้วยพูดคล่องมากเลย
เรียนประมาณ2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วใช่ป่ะเฮ้ย
ครับ
ทำยังไงอะทำไมพูดเก่งอะ มีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่าวะ
ก็ <laughs> ต้องฝึก บ่อยๆ
ฝึกบ่อย
ครับแล้วก็อยู่อาจารย์ สอนดีมาก
ๆอืม
ครับเก่งมากแล้วเราต้องทำการบ้านทุกอาทิตย์
คือเขียนเหรอ
เขียนการบ้านครับครับ
ทีนี้พอเรามาอยู่ที่สิงคโปร์แบบแรกๆเนี่ย
อ่าครับ
เรารู้สึกเหมือนกับว่ามันยากไหมกับการที่ต้องปรับชีวิตให้มันอยู่ที่นี่ได้เนี่ย
พอเริ่มมาเรียนที่นี่ก็รู้สึกเครียด
เครียดไหม
แต่5 ปีไปแล้วก็ รู้สึก โอเค
มันก็ปรับตัวได้เนาะ
ครับ ครับ ก็คนที่นี่ชอบแข่งขัน
แข่งขัน
ก็ เช่นนั่งรถไฟก็ต้องเดิน
ต้องแย่งต้องแย่ง
ใช่ต้องแย่งเก้าอี้ก็ต้องแย่งแบบนี้
ครับครับ
ก็ผมไม่ชอบชีวิต
เออ
เร็วๆแข่งขันแบบนี้
แสดงว่าครับ
ไม่
แสดงว่าวิถีชีวิตของไทยกับของมาเลเซียมันใกล้กันมากกว่าด้วยเหรอใช่ปะ
ผมรู้สึกว่าใกล้ใกล้กับ ใกล้กัน โดยเฉพาะคนที่จังหวัดสงขลาหาดใหญ่ ผมเคยไปหลายครั้งแล้วหลายครั้งแล้วแล้วรู้สึกใกล้กัน
ใกล้กัน
แต่คนกรุงเทพคนกลาง
อาจจะต่างกันไหม
ต่างกันนิดหน่อยนิดหน่อยครับ
ต่างกัน นิดหน่อย
ส่วนอีกคนนึงนะครับเป็นชาวสิงคโปร์ น้องเขาเลือกที่จะเรียนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา และก็พูดไทยได้คล่องไม่แพ้กัน เขาสะท้อนนะครับว่าจริงๆแล้ว สิงคโปร์หรือประเทศอื่นๆ ต่างก็มีแง่มุมที่เปรียบเสมือนกับเหรียญสองด้าน เช่นการมีกฎหมายเข้มงวด ก็อาจเป็นการจำกัดคนให้อยู่ในกรอบ ไม่กล้าทำในสิ่งที่แตกต่าง
จริงๆแล้วแสนดีคิดว่า ถ้ามีกฎหมายที่ดีเหมือนกับในสิงคโปร์
ครับ
เราก็จะมีปัญหาเราก็จะมี ปัญหาน้อยกว่าประเทศอื่นๆ
ครับ
ที่เราจะไม่ต้อง เตือนทุกคนว่าคุณต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ เราก็แค่ตาม
ครับ
สิ่งที่ไม่ดีคือเราจะให้ creativity แล้วก็ ความคิดของตัวเองอะ
อืม
เพราะว่าเราจะเหมือนกับอะไรก็กลัวอะไรก็ไม่กล้าทำเพราะว่าเมื่อแสนดีอยู่ที่เมืองไทยแสนดีจะรู้สึกว่า
ครับ
เด็กไทยจะมีความคิดที่เหมือนกับจะได้ creative มีอิสระที่อยากทำอะไรก็ได้อะไรอย่างนี้
อืม
ถึงแม้ว่ามีสิ่งที่ไม่ดีถ้าเราอยากพูดเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ดี แต่
ครับ
ถ้าเรามีอิสระเราก็จะเป็น creative ได้แต่
อืม
คนส่วนมากในสิงคโปร์อะจะเป็นอะไรก็อยากตามกฎหมายกลัวผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยใช่
แสดงว่ามันก็เป็นเหมือนกับสองทางเหมือนกันเนาะเป็นเหมือนกับเหรียญสองด้านใช่ไหมที่ว่ามีกฎหมายที่ดีมันก็ดี
ใช่ก็จะมีสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีสำหรับเราอ่ะใช่แต่คิดว่าถ้าเราเป็นคนสิงคโปร์ใช่ไหมล่ะเราก็จะมีโอกาสที่เราจะมีทางที่เรา ไม่ได้ผิดกฎหมายแต่เราก็แสดงความอิสระได้
ถ้าเกิดจะให้เปรียบเทียบประเทศสิงคโปร์นะครับประเทศสิงคโปร์ก็อาจจะดูเหมือนกับว่าเป็นบ้านเล็กๆหลังหนึ่งที่มีครอบครัวที่ค่อนข้างจะเลี้ยงดูลูกได้อย่างดีนะครับก็คือว่ามีพ่อและแม่ที่ให้การศึกษาที่ดีเลี้ยงดูอย่างดีนะครับ แต่ในขณะเดียวกันครับก็อาจจะเป็นพ่อและแม่ที่เข้มงวดเอาอย่างมากๆเลย เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าจะแปลกนะฮะที่ถ้าเกิดว่าคนสิงคโปร์เองเนี่ยอาจจะรู้สึก อึดอัดไปบ้างเนื่องจากความเข้มงวดที่พ่อแม่มีให้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าไปอิจฉาเขาเลยครับ จริงๆแล้วทุกประเทศมันก็มีทุกมิติเหมือนกันถ้าเกิดจะให้มองจริงๆแล้วเมืองไทยเราก็มีทรัพยากรที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นทรัพยากร ทางธรรมชาติ นะครับแต่ว่าเราอาจจะต้องพัฒนาทรัพยากรบุคคลขึ้นหน่อย ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรประเทศชาติก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ
หลังจากนั้นนะครับผมได้เข้าไปดูบรรยากาศการเรียนการสอนในห้องเรียนวิชาภาษาไทย ซึ่งวันนี้กำลังมีการอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่า อาเซียนของเราควรจะมีภาษากลางไว้ใช้ติดต่อสื่อสารกันในภูมิภาคหรือไม่ หลายคนมองนะครับว่าหากจำเป็นต้องมี ก็ไม่ควรเป็นภาษาของประเทศใดประเทศหนึ่งในกลุ่มอาเซียน เพราะว่าเป็นเรื่องที่อ่อนไหว และก็อาจทำให้เกิดความคลางแคลงใจกันได้
อาจจะรู้สึกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ความยากในการปรับตัวเข้ากับ หนทางหรือว่าวิถีของชาติอื่นๆเนี่ยอาจจะเป็นกับคนยุคเก่าๆมากกว่านะฮะคือถ้าเกิดว่าเป็นคนในยุคใหม่เนี่ยเขาอาจจะมีความรู้สึกว่า อาจจะมีการรู้สึกว่าเปิดใจนะฮะการเปิดใจที่จะยอมรับต่อวิถีของความเป็นชาติอื่นเนี่ยมากกว่า คือหมายความว่าเขาสามารถที่จะปรับตัวอยู่ได้กับธรรมเนียมอยู่ได้กับประเพณีอยู่ได้กับวิถีของชาติอื่นเนี่ยได้ง่ายกว่าและก็ยอมรับได้มากกว่า
ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับที่ผมได้พูดคุยอยู่ด้วยเป็นอาจารย์ชาวฟิลิปปินส์เขาบอกว่าระหว่างฟิลิปปินส์กับสิงคโปร์นั้นมีหลายอย่างที่แตกต่างกัน แต่เขากลับมองนะครับว่านี่ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับการรวมกลุ่มกันของประชาคมอาเซียนเลย พร้อมกับตั้งคำถามที่ท้าทายด้วยนะครับว่า เราจะรักษาความงดงามท่ามกลางความหลากหลายเหล่านี้ไว้ได้อย่างไร
Talking about the differences and the diversity, do you think that it could be the problem if we want to unite ASEAN states?
Yes. Well, diversity itself is not the problem because diversity is just a natural feature of any society. It's not a question of erasing diversity, but the challenge has to do with harnessing the potential of diversity. What people can do is, I think from below, people can start, for example, traveling to different parts of Southeast Asia. <laughs> That's, I think, one of the more immediate things that you can do. Already we see a lot of A lot of reasons why traveling in Southeast Asia is easier because of, for example, low-cost carriers, low-cost fares. There is also a great deal of friendships across, let's say, electronic media, social media. So there is the possibility of increased interaction on a people-to-people level.
เย็นวันหนึ่งที่ศูนย์อาหารแถบย่านวูดแลนด์ผมมีโอกาสได้พบกับศิลปินชาวสิงคโปร์ท่านหนึ่ง ที่เคยเดินทางท่องเที่ยวมาแล้วหลายประเทศในอาเซียน และได้สร้างผลงานทั้งภาพถ่าย และก็ภาพวาดใต้น้ำที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิต และวัฒนธรรมอันแตกต่างหลากหลายในภูมิภาค ซึ่งในมุมมองของศิลปิน เขาเห็นว่าหากอาเซียนถูกลดทอนความหลากหลายลงไป ก็จะไร้ซึ่งเสน่ห์และคงไม่ต่างอะไรจากสินค้าในท้องตลาดยุคโลกาภิวัตน์ที่หาซื้อได้ทั่วไป
It's complex actually among ASEAN countries. The culture is very much diversified. Yes,
Much difference.
right. Yeah, and I find the beauty in it basically because art should have its own characteristic. It should not be what we see in a shopping center, kind of the kind of impact from globalization. And you see the brand in this shopping center. And when you travel to Thailand in Bangkok, you see the same brand, the shop again. It's kind of like boring, right? You see this brand everywhere. <laughs>
And as you say that in ASEAN states there are so many culture and diversity. Do you think that because like now we are trying to unite ASEAN states, right?
Yes. Yes.
So being so different, would it be the problem?
It shouldn't be a problem. It's a beauty of being different from each other. Each one have its own beauty, its own nature, characteristics. Yeah. If everybody is the same, every country from ASEAN is the same. I don't think it's realistic. At the same time, I don't think it's healthy. Yeah. Because you are looking back again towards the direction of what in the business world called globalization.
So you're saying that being unique is better.
Unique, exactly, it's better. So the local culture, local tradition, that's form the uniqueness of us, and we respect each other. Yeah. So I find that to try to find the unity of this diversity in a certain aspect, to me, it's not an advantage. Yeah.
เมื่อความหลากหลายไม่ใช่ประเด็นปัญหาใหญ่ แต่ผมก็อดสงสัยไม่ได้นะครับว่า ในกลุ่มสมาชิกอาเซียนยังคงมีความขัดแย้งกันอยู่เรื่อยๆ คำถามคือ แล้วเราจะสามารถก้าวไปสู่เป้าหมายการรวมกลุ่มประชาคมอาเซียนในปี 2558 หรือว่าปี 2015 ได้จริงหรือไม่ ในประเด็นนี้ผมได้พูดคุยกับอดีตเลขาธิการอาเซียน และปัจจุบันเป็นหัวหน้าศูนย์อาเซียนศึกษา ที่สถาบันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาแห่งสิงคโปร์
ASEAN was born in 1967, and it has achieved a lot of things. Mainly, it has kept countries from fighting each other in a big way. I know there are occasions when Thailand gets into fights with Cambodia, with Myanmar, occasionally with Vietnam, sometimes with Laos. But that is the nature of proximity. Now, the various parts of the nation have different influences on the government than others. Again, you talk about the diversity of ASEAN. We have many kinds of political systems, and each political system has within it the different kinds of influences from different forces in society on the decisions of the government.
As you are the expert in this field, have you got any recommendation for ASEAN to reach its goal?
I think one area is not to settle disputes peacefully, so that if you have this assurance and to get others to adhere to this particular norm, this peaceful settlement of disputes, then you assure a peaceful environment for development. You also need, to some extent, the integration of the regional economy so that the region becomes competitive in the search for markets and investments. 2015 is something to be aimed for, but just because, and I don't think ASEAN will necessarily have the community, if one thinks of a community as one single integrated economic region, it's not going to happen. That doesn't mean that just because you aim for 2015 and you don't reach it, doesn't mean that you stop aiming for it.
อีก 3 ปีข้างหน้า ไม่ว่าประชาคมอาเซียนจะประสบความสำเร็จเพียงใด ดูเหมือนกับว่าไม่ใช่สิ่งที่สิงคโปร์จะวิตกกังวลเท่าใดนัก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พัฒนากิติอาสา จากภาควิชาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์มองว่าเป็นเพราะว่าคนสิงคโปร์อยู่กับความหลากหลายในอาเซียนมาโดยตลอด จึงมีความพร้อมอยู่แล้วนะครับ แตกต่างจากหลายประเทศ ซึ่งก็รวมถึงประเทศไทยด้วย ซึ่งอาจจะมีความพร้อมไม่มากนัก
ประเทศนี้เกิดโตแล้วก็อยู่ได้ด้วยโลกาภิวัตน์อยู่ได้ด้วยการรวมกับ ประเทศอื่นประเทศเพื่อนบ้านเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจตัวเองสังคมวัฒนธรรมตัวเองเขาตระหนักดีนะครับว่าเขาอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ได้ไปไม่รอดประเทศนี้ถ้า isolate หรือปิดประเทศของตัวเองเป็นไปไม่ได้ นะครับ สิ่งที่เขาทำผมเชื่อว่าที่เขาไม่ตื่นเต้นเพราะอะไรครับ ระบบการศึกษานโยบายรัฐบาลและก็ระบบการทำงานวิธีคิดรวมทั้งชีวิตประจำวันของคนเนี่ยมันเป็นอาเซียนตั้งแต่ต้นอยู่แล้วครับ เราเข้าไปดูครับตั้งแต่ก้นครัวนะครับคนชนชั้นกลางสิงคโปร์ส่วนใหญ่มีคนใช้เป็น maid จากฟิลิปปินส์อินโดนีเซียนี่ก็อาเซียนแล้วครับ อาหารเขาไม่ค่อยส่วนใหญ่ไม่ทำครัวหรอกนะครับเพราะว่าเขากินที่ hawker ซึ่งถูกกว่านะครับ พอไป hawker ปั๊บไปดูสิครับนะครับคนทำกับข้าวมาจากอินเดียบ้างนะครับคนทำความสะอาดมาจากบังคลาเทศบ้างนะครับพอจะขึ้นรถเมล์โชเฟอร์ก็เป็นคนจีนแท็กซี่เป็นคนมาเล นะครับจะไปเดินเที่ยวห้างเดินเที่ยวสวนสาธารณะคนกวาดคนดูแลสวนสาธารณะก็เป็นคนงานบังคลาเทศนะครับคือมันอยู่ในชีวิตประจำวันเขาแล้ว
สิงคโปร์ที่ผมได้เดินทางมาทำความรู้จัก ได้ฉายภาพให้เห็นชัด ถึงศักยภาพและก็ความพร้อม ทั้งในระดับประเทศและก็ในเวทีภูมิภาคนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะชวนคนไทยด้วยกันให้ร่วมกันขบคิดกันต่อไป ก็คือในฐานะที่ไทยเป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญในภูมิภาคอาเซียน เราจะก้าวเดินกันต่อไปในทิศทางใด
ชมรายการย้อนหลังหรือร่วมเสนอความคิดเห็นติชมรายการได้ที่ www.